ของภาคเหนือนะคะในช่วงฤดูฝนมีเหตุให้เกิดน้ำท่วมได้อยู่บ่อยครั้งนะคะตรงภาคเหนือที่เป็นจุดเสี่ยงสำคัญมากที่สุดณขณะนี้เลยเนี่ยนะคะ ป้องกันแล้วก็แก้ไขอย่างไรได้บ้างคะอาจารย์
คือปีนี้เราต้องยอมรับว่าประชาชนตื่นตัวนะและราชการก็ตื่นตัวเพราะว่าโดนภัยพิบัติเมื่อปีแล้วหนักนะโดนต่อว่าเยอะนะเพราะฉะนั้นปีนี้นะก็คือเราจะเห็นว่าเรามีการเตรียมการที่ดีพอสมควรนะครับแล้วก็มีการพร่องน้ำจากเขื่อนด้วยนะ บางทีเนี่ยมันยังเข้าไม่ทั่วถึงเนี่ยจุดอ่อนของเราคือว่าการประสานงานระหว่างจังหวัดกับพื้นที่เนี่ยยังไม่ดีพอเพราะพื้นที่ของเรามันเป็นภูเขาติดต่อกันยาก ขณะเดียวกันนะคือร่องมรสุมเนี่ยนะที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบนเนี่ยเดือนสิงหากันยามันจะพาดผ่านมาที่ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนตอนนี้คือถ้าพายุเข้ามาแล้วเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมาซ้ำเติมเลยมันจะทำให้ฝนตกหนักอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทุกปีนะ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีพายุประกอบกับเข้ามาเนี่ยจะรับไม่ไหวฮะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นไงตอนนี้เราก็ดูแล้วว่าโอ้มันจะไหลลงมาที่เจ้าพระยานะจะลงมาถึง กรุงเทพไหมนะก็ต้องมาระวังอีกนะให้จับตาดูเดือนสิงหากันยาตุลา3 เดือนเนี่ยนะ
มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะช่วงที่ยุคน้ำท่วมหนักๆนะคะเราก็จะเห็นว่าปีนั้นจะเป็นปีที่มีพายุใหญ่ที่พัดเข้ามาแล้วก็หลายลูกต่อกันนะคะตอนนี้พายุอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากแต่เราเริ่มเห็นแล้วว่า ก่อตัวเร็วขึ้นแล้วก็จำนวนปริมาณพายุก็มากขึ้นด้วยค่ะความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์สนธิ ค่ะของภาคเหนือนะคะในจุดช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยเราเห็นฝนตกแล้วด้วยซ้ำไปนะคะคือตอนนั้นก็ว่ากันว่าเป็นพายุฤดูร้อนนะคะเหมือนกับพายุมาเร็วมากแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นพายุฤดูร้อนหรือว่าพายุตามฤดูกาลในช่วงฤดูฝนแต่ว่าก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าฝนตกทั้งปีนะคะมีช่วงที่ฝนฟ้าพายุถล่มมากจนกระทั่งมีเหตุให้เกิดน้ำท่วมได้อยู่บ่อยครั้งนะคะตรงภาคเหนือที่เป็นจุดเสี่ยงสำคัญมากที่สุดณขณะนี้เลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ป้องกันแล้วก็แก้ไขอย่างไรได้บ้างคะอาจารย์
คือปีนี้เราต้องยอมรับว่าประชาชนตื่นตัวนะและราชการก็ตื่นตัวเพราะว่าโดนภัยพิบัติเมื่อปีแล้วหนักนะโดนต่อว่าเยอะนะเพราะงั้นปีนี้เราจะเห็นว่าราชการมีการป้องกันนะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่วนกลางเนี่ยนะหน่วยงานที่ร่วมกันเนี่ยบวกจังหวัดรวมทั้งกรมชลประทานวิทยุการบินกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ยจับมือกันเลยนะปีนี้นะก็คือตั้งวอลลุ่มขึ้นมานะก็ตั้งวอลลุ่มขึ้นมาดูตั้งแต่พายุตั้งแต่เกิดที่ฟิลิปปินส์ไล่มาเรื่อยๆจะเป็นอะไรกรมอุตุนิยมเนี่ยประกาศตลอดเวลาเลยแล้วเรามี cell broadcast นะปีนี้นะมี cell broadcast ในที่เตือนประชาชนตรงไหนตรงไหนที่ยังมีปัญหาเนี่ยนะขณะเดียวกันเรามีการตั้ง war room มีหอกระจายข่าว นะครับแล้วก็มีส่วนหน้านะก็คือมีป้องกันส่วนหน้าคือว่าให้จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยนะรายงานระดับน้ำตลอดนะครับแล้วมีการแจ้งเตือนเพราะฉะนั้นปีนี้นะก็คือเราจะเห็นว่า เรามีการเตรียมการที่ดีพอสมควรนะครับแล้วก็มีการพร่องน้ำจากเขื่อนด้วยนะครับพร่องน้ำจากเขื่อนเราจะเห็นว่าปีนี้นะมีเขื่อนภูมิพลนะจังหวัดตากกั้นแม่น้ำปิงนะเขื่อนสิริกิติ์อุตรดิตถ์นะกั้นแม่น้ำน่านเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะรวมทั้งเขื่อนกิ่วลมเขื่อนกิ่วคอหมากั้นแม่น้ำวังจังหวัดลำปางไปเงี้ยความจุเขื่อนเขาพร่องน้ำไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ความจุเขื่อนเนี่ยนะ ก็คือตอนนี้นะยังสามารถรับน้ำได้อีก 57% นะรวมๆแล้วนะ57เพราะงั้นเขามีการเตรียมการเพราะงั้นเนี่ย ฝนที่ตกหนักทั้งหลายสุดท้ายลงเขื่อน พอลงเขื่อนปั๊บเนี่ยมันก็มาไม่ถึงภาคกลางนะยังมาไม่ถึงภาคกลาง นะครับเพราะว่าเขื่อนยังรับได้ดูก็คือมีการเตรียมการที่ค่อนข้างดี นะแต่ว่าจะมีภัยพิบัติก็เฉพาะบางช่วงเป็นจุดๆนะที่ฝนตกหนักแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะปีที่แล้วเราเผชิญสิ่งที่เรียกว่าเป็นระเบิดฝนหรือว่า rain bomb นะคะจากเคสของพายุวิภาเนี่ยเรายังเจอ rain bomb อยู่ไหมคะอาจารย์
คือตอนนี้คือไม่ใช่ rain bomb แล้วมันเป็นพายุที่ ตกกระจายเป็นทั้งพื้นที่เลย นะแต่ตกหนักนะตกหนักทั้งพื้นที่เลยนะแล้ว ก็คือถ้า rain bomb เนี่ยมันตกเป็นช่วงๆแล้วตกหนักเฉพาะจุดๆนะแต่นี่คือกระจายทั้งพื้นที่หมดอันนี้เกิดจากพายุนะไม่ใช่ rain bomb นะฮะนะครับก็และสิ่งที่สำคัญคือพอฝนตกหนักเนี่ยนะก็คือปัญหาก็คือว่ามันไม่ตกที่ภูเขาพื้นที่ราบก็ตกด้วย นะ
อืม
สิ่งที่เรากังวลก็คือตอนนี้นะแม่น้ำโขงมันเต็ม นะแม่น้ำโขงแถวเชียงรายนะแม่น้ำโขงเนี่ยขึ้นมาถึง8 เมตร นะครับแล้วก็เพราะมีฝนตกจากประเทศจีนจากประเทศลาวเยอะเนี่ยสิ่งที่กลัวคือว่าพอน้ำโขงเต็มเนี่ยคือเราระบายน้ำสู่แม่น้ำโขงไม่ได้แถวเชียงรายนะเชียงใหม่เนี่ยระบายสู่แม่น้ำโขงไม่ได้ทำให้ นะแถวแถวริมแม่น้ำกกริมแม่น้ำแม่สายหรือแถวสบกกเนี่ยเชียงของเชียงแสนเป็นไงน้ำท่วม
ค่ะ
เนี่ยนะน้ำล้นตลิ่งนะครับ
ค่ะแล้วคือถ้าพูดถึงเรื่องของแผนการรับมือกับภัยพิบัตินะคะเพราะว่า ในช่วงหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องเผชิญเหตุเช่นนี้อีกไม่ เรียกว่าคืออยู่เป็นประจำนะคะเห็นอาจารย์ยกเคสอย่างของฮ่องกงของเวียดนามที่เขารับมือกับพายุวิภาเนี่ยมีกรณีศึกษาอันไหนที่เราควรจะเอามาทำกับบ้านเราบ้างไหมคะ
คือผมดูฮ่องกงเนี่ยเขารับใช่ไหมเขามีศูนย์กระจายข่าวศูนย์เตือนนะซึ่งตอนนี้ของเราเนี่ยก็เหมือนเขาหมดเลยมี cell broadcast แจ้งเตือนเนี่ยนะแล้วก็ให้ผู้ว่าจังหวัดเป็น CEO แล้วก็ไปที่ท้องถิ่นที่ช่วยกันดูว่าตรงไหนมีแผนเผชิญเหตุแผนอพยพอยู่ตรงไหนนะแผนสื่อสารเป็นยังไงนะมีหอกระจายข่าวแล้วก็มี SMS ในพื้นที่ที่ไม่ถึงมีการเตือนหมดนะครับทำเหมือนกับฮ่องกงอ่ะ ตอนนี้นะตอนนี้ปีนี้นะแต่ว่าบางจุดเนี่ยที่ยังเข้ายังไม่ทั่วถึงเนี่ยอย่างแถวจังหวัดน่านเนี่ยนะจังหวัดน่านเนี่ยอย่างที่ เวียงสาเนี่ยที่มันเกิดน้ำท่วมหนักเนี่ย นะแล้วก็อยู่ริมภูเขาทั้งหลายเนี่ยอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยมันยังเข้าไม่ทั่วถึงเนี่ยจุดอ่อนของเราคือว่าการประสานงานระหว่างจังหวัดกับพื้นที่เนี่ยยังไม่ดีพอเพราะพื้นที่ของเรามันเป็นภูเขาติดต่อกันยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องทำให้ประชาชนเตรียมตัว นะครับซึ่งตอนนี้ผมเข้าใจว่าในพื้นที่เองเนี่ยนะเขาได้มีการเตรียมการแล้วนะบอกประชาชนว่าให้สังเกตอะไรอะไรบ้างนะ คุณต้องสังเกตดูนะถ้าฝนจะมาน้ำจะตกน้ำจะท่วมน้ำป่าจะไหลหลากจะต้องอพยพไปที่ไหนเนี่ยนะเขาก็เตรียมตัวมีจุดบอกให้สังเกตตั้งเยอะแยะเลย นะครับ นะผมยกตัวอย่างเช่นนะเขาบอกว่าเนี่ยนะประชาชนดูนะที่อยู่ใกล้ๆเชิงเขาอยู่ใกล้ริมน้ำนะระดับ น้ำในลำธารสูงขึ้นอย่างรวดเร็วไหมนะให้ดูนะสีของน้ำเป็นสีเดียวกับดินภูเขาไหม นะครับหรือว่าเสียงดังพัด ผิดปกติจากภูเขาหรือเปล่าเสียงดังผิดปกติจากภูเขาไหมเนี่ยให้สังเกตนะแล้วถ้าฝนตกหนักต่อเนื่องเวลานานเกิน100มิลลิเมตร หรือมีพบกิ่งไม้หรือท่อนไม้ นะลงมากับกระแสน้ำอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเห็นอย่างนี้เป็นไงอพยพเลย นะไปอยู่ที่ทางราชการจัดไว้ให้นะครับให้เตรียมน้ำยาน้ำดื่มกับยารักษาโรคไปด้วยนะอย่างนี้เขาเตรียมการไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะนำมาปรับใช้กับของเราหลายอย่างเราทำไปแล้วนะคะจุดที่เพิ่มเสริมได้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำให้บ้านเรามีความปลอดภัยแล้วก็รับมือกับภัยพิบัติได้พร้อมมากขึ้นนะคะทีนี้จุดที่เป็นความเสี่ยงของการจะต้องรับมือกับพายุในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะเราก็จะเห็นนักอุตุนิยมวิทยาพูดอยู่บ่อยครั้งบอกว่าของจริงเนี่ยจะมาหลังจากวันแม่นะคะพายุช่วงนั้นจะหนักแล้วก็ยาวไปถึงช่วงเดือนตุลาคมอย่างเช่นที่เราเจอในช่วงของปีที่ผ่านมานะคะอาจารย์สนธิต้องให้เรามาระวังอย่างไรในช่วงหลังจากนี้ค่ะ
คือเราก็คาดการณ์อย่างนี้เพราะว่า หลังจากเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยประมาณเดือนสิงหาเนี่ยนะกลางๆหรือถึงปลายเนี่ยถึงตุลาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกปีคือมันจะมี <coughs> พายุเกิดขึ้นในที่ทะเลจีนใต้เป็นประจำก็คือใกล้ๆฟิลิปปินส์หรือใกล้ๆทางประเทศจีนนะ <coughs> อย่างเงี้ยแล้วลมก็จะพัดมาทางเนี้ยมาเส้นทางนี้เป็นประจำแต่ว่ามันจะอยู่เหนือหรืออยู่ใต้แค่นั้นเองนะพัดเข้ามาเนี่ยนะแต่ว่าประเทศไทยก็จะประสบอย่างเงี้ยทุกครั้งขณะเดียวกันนะคือร่องมรสุมเนี่ยนะที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบนเนี่ยเดือนสิงหากันยามันจะพาดผ่านมาที่ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ก็คืออยู่แถวจังหวัดสุโขทัยนะครับอยู่แถวจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรเนี่ยนะมาพาดผ่านตรงนี้ ตอนนี้คือถ้าพายุเข้ามาแล้วเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมาซ้ำเติมเนี่ยมันจะทำให้ฝนตกหนัก นะครับอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทุกปีนะเป็นอย่างนี้ทุกปีแล้วลมมรสุมก็พัดขึ้นไปเนี่ยฝนตกอยู่แล้วเนี่ยพายุเข้ามาเสริมอีกเนี่ยนะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเนี่ยจะได้รับผลกระทบ สิ่งที่เขากังวลก็คือว่ามันมีอยู่จุดนึงก็คือว่าคือจังหวัดสุโขทัยครับเพราะว่าที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะเป็นแหล่งเกิดของแม่น้ำยม แม่น้ำยมเนี่ยมันไม่มีเขื่อน ไม่มีเขื่อนกั้นนะ ปิงวังยมน่านนะ ทุกอันก็มีหมดนะแต่ว่าแม่น้ำยมไม่มีเขื่อนกั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝนตกลงมาหนักแล้วแม่น้ำยมไม่มีอะไรรองรับมันจะมาที่ไหนสุโขทัย นะที่บอกสุโขทัยระทมเนี่ยระทมทุกปีใช่ไหมแล้วก็ไปไหนไปบางระกำเนี่ยที่บอกบางระกำเนี่ยประชาชนบางระกำทุกปีเพราะว่าน้ำจะท่วม นะครับแล้วก็ไปไหนไปกำแพงเพชร นะไปกำแพงเพชรไปสุโขทัยเข้าพิจิตรอะไรพวกนี้นะก็จะไหลลงมาเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกปีเนี่ยเขาบอกให้ระวังเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หน่วยราชการไปตั้งบก.ส่วนหน้าแล้วเนี่ยศูนย์รองรับภัยพิบัติแล้วที่จังหวัดสุโขทัยเตรียมตัวรับแล้ว นะก็คือถ้าน้ำยมมาเนี่ยรับไม่ไหว นะไม่ไหวสุโขทัยน้ำท่วมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเตรียมตัวแล้วนะอันนี้ปภ.เขาไปตั้งแล้วแต่กรมอุตุนิยมวิทยาไปตั้งส่วนหน้าที่จังหวัดสุโขทัย
อืม
ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีพายุประกอบกับประมาณเนี่ยจะรับไม่ไหวฮะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นไงตอนนี้เราก็ดูแล้วว่าโอ้มันจะไหลลงมาที่เจ้าพระยานะจะลงมาถึง กรุงเทพไหมนะก็ต้องมาระวังอีกนะเขื่อนจะกั้นอยู่ไหมเขื่อนเจ้าพระยาเอาไหวไหม นะต้องปล่อยน้ำเท่าไหร่เนี่ยนะ ให้จับตาดูเดือนสิงหากันยาตุลา3 เดือนเนี่ยนะครับ
มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะช่วงที่ยุคน้ำท่วมหนักๆนะคะเราก็จะเห็นว่าปีนั้นจะเป็นปีที่มีพายุใหญ่ที่พัดเข้ามาแล้วก็หลายลูกต่อกันนะคะตอนนี้พายุอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากแต่เราเริ่มเห็นแล้วว่า ก่อตัวเร็วขึ้นแล้วก็จำนวนปริมาณพายุก็มากขึ้นด้วยค่ะความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์สนธิคะ
คือมันมีโอกาสในตอนที่น้ำท่วมใหญ่ปี54เนี่ยเพราะว่าเราเอาน้ำจากเขื่อนที่อยู่ข้างบนนะไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์พวกนี้นะหรือเขื่อนป่าสักนะเราระบายลงมาใช่ไหมเพราะ ระบายลงมาเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้พร่องน้ำจากเขื่อนไว้ แต่พอมาปีนี้นะคือว่าในเขื่อนเนี่ยนะมันมีความจุเหลืออยู่ 57% เพราะงั้นเวลาฝนตกยังเหนือเขื่อนเนี่ยจะรองรับได้ แต่สิ่งที่เรากลัวคืออะไรฮะ ฝนตกใต้เขื่อน ใช่ไหมก็คือฝนตกใต้เขื่อนเนี่ยลงมาเนี่ยนะก็คือตกต่ำกว่าเขื่อนภูมิพลหรือต่ำกว่าจังหวัดตากลงมาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยคือเราจะเอาไหวไหมเราก็จะมีเขื่อนเจ้าพระยากั้น
ค่ะ
อยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ตามมาคือสิ่งที่เราต้องป้องกันคืออะไรฮะเราก็มีแถวบางระกำบางบานก็คือพื้นที่ลุ่มทั้งหลายเนี่ยที่เราจะระบายน้ำไปเก็บไว้เขาเรียกแก้มลิงนะอย่างเงี้ยเราทำได้ดีแค่ไหนนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่หนักเท่าปี54เพราะปี54นี่เขื่อนข้างบนเนี่ยฝนตกเหนือเขื่อนแล้วก็เขื่อนรับไม่ไหวปล่อยลงมา อันนี้เรากังวลคือฝนตกใต้เขื่อน นะ
ค่ะ
จะตกหนักมากน้อยแค่ไหนรับมากน้อยแค่ไหนคืออยู่ว่าพายุจะเข้ามา ใต้เขื่อนหรือเปล่าฝนจะตกใต้เขื่อนหนักแค่ไหนอย่างนี้ต้องคาดการณ์ต้องดูอีกทีนะครับ